วันนี้ทีมงานเกษตรไทยของเราออกนอกพื้นที่มาซ่อมเครื่องให้ลูกค้ากันค่ะ
อ่ามาถึงแล้วเราจอดรอเรียบร้อย เดี๋ยวมาดูวันนี้เป็นอะไรเนาะลูกค้าใช้มาต้องสามปีแล้ว เพิ่งจะเป็นนี่แหละ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่ามันเป็นอะไร ไปกันดีกว่า อ่า เจอเจ้าของเขาละสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่น้อยสวัสดี
โอ้ยไม่เจอกันนานหล่อเหมือนเดิม
เป็นยังไง อาการเป็นยังไงคะ
เดี๋ยวมัดอันนี้ติดไว้เนี่ยอ่ะ
อือฮะ
ไม่ต้องเอาลงนี่ไง
อืม อือฮึโอเค
เนี่ยเห็นไหมมันรูดเลยเนี่ยไอ้ตัวนี้มันไม่ดีเนี่ยเอา
ต้องแสงเล่น
อันนี้มันหลวมไปหน่อยนึง
เออเอามาใส่ยังไงเนี่ยเนี่ยไอ้เนี่ยมันของไม่ดีเปล่า
นั่นแหละมันไม่ดี
ไม่ใช่ ใช้มากี่ปีแล้ว
ปีเดียว
ซื้อมากี่ปีแล้ว
ปีเดียว
ซื้อมาสามปีแล้วพี่
ปีเดียวเนาะยังไงเนาะ
ได้จะมาอย่าเลยจะมามาว่าของพลอย ใช้มาตั้งสามปีแล้วเพิ่งจะเป็นเนี่ย
เป็นในตัวข้างในไอ้ตัวบังหญ้าข้างบนน่ะก็หักหักหลุด
ใช่ไหม
เดิมเลยนะ
จริงอ่ะ
จริงเลยยังสีแดงอยู่เลยเนี่ย
ใช่ อืมเห็นไหมล่ะ นี่จะมาว่าของเขาไม่คุ้ม
คุ้มรอนเห็นว่าหลวมตรงแน่นอนแน่นอนแน่นอน
เปื้ยก็ต้องสามปีแล้วเนอะ <laughs> พวกกันใช้ขนาดนี้
คือไออุปกรณ์ไฟฟ้าก่อน
จะซื้ออะไรพี่
อุปกรณ์ไฟฟ้ากินข้าวเที่ยงนี่กินตอนไหนเที่ยง
โอ้ยหนูก็รอเย้าไปเล่นไปละ
เอาก็เดี๋ยวเที่ยงได้สั่งมาไม่มีอะไรละ
โอ้ยเดี๋ยวก็เสร็จแล้วเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
โอ้ง่ายปะนั้น
อยากวันไหนอะ
สาเหตุหลักๆ เลยก็คือแกไม่ค่อยได้รับมีด
เขาบอกว่า
หลังจากเปลี่ยนมูเล่แล้ว
แป๊บเดียวก็เสร็จ โอ้โห
ติดตามกันต่อนะคะ
แพงน่าดูเลยอะเดี๋ยวก็เสร็จ
ว่าเราจะ service อะไรให้พี่น้อยบ้าง
อืม
ชมได้ในคลิปถัดไปนะคะ